可爱。
เอามือไป
我是无敌的无敌的小可爱
สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลนะครับ โพสต์สุดท้ายนะครับ
อืมผมยาว
อุแพ้อุไรพรนะครับ จากแก๊งซุ่มหน่อย น้องได้ยินข่าวว่าปีหน้าจะไว้ผมยาวเหรอ พี่คือพี่รอไม่ไหวแล้ว เลยซื้อวิกมาให้ใส่ลอง ลองใส่ดูนะ ยังไงใส่พี่ดูหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรจะแกล้งหวังว่าจะไม่โกรธพี่นะครับสุดท้ายก็จะพูดเหมือนเดิมว่ารักและคิดถึงน้องชายคนนี้เสมอเลยนะครับจากพี่ติ๊ก โอ้พี่ติ๊ก เหมือนไหมเนี่ย
ปัดปัดพี่นุกปัดจังหน่อย ไม่ปัดให้มันมาฝั่งเดียวกันเออ
อ๋อ
讨人厌的小坏坏我是无敌的无敌的小可爱有时调皮有时候也很乖
กูเบิ่งกันละ โทรศัพท์จำได้เด้อ
ไหวปะเนาะมัน
อ้าวผมว่าผมจะบ่ไหวแล้วล่ะครับ แต่พี่ติ๊ก ผมบ่ไหวแล้วล่ะ เป็นแท็กซี่ป่ะ สี่โคโพ ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆนะครับที่ชี้ช่องทางสว่างให้กับผม ผมว่า ผมกลับมาไหวผมสั่นก็แหละดีแล้ว มันอาจจะบ่เข่าทางผมหรอก เดี๋ยวเราเพื่อลองยิ้มเขาว่านุ๊กโดนยิ้มหวานลองลองยิ้มเต็มเต็มปากเผื่อมันจะเหมือนเนาะ ฮะ อะไรนะ
ไว้ไว้เลยได้อยู่
เธอได้เหรอ ไม่เธอได้ไหมได้ได้ไหม ฉันไม่ได้
ต้องปัดต้องปัด
ฮะ เอาทรงเกาดีแล้วเนาะ เออ เอาไปซะเนาะ ขอบคุณพี่ติ๊กนะครับ